สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทันชนกเอียดปลื้มนะคะ ชื่อเล่นชื่ออุ๋งอิ๋งค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ Year สิบสาม ที่โรงเรียน Saint Peter Cambridge ค่ะ แล้วก็เล่นกีฬากอล์ฟค่ะ สิ่งที่อิงชอบมีใหญ่ใหญ่ๆทั้งหมด สาม อย่างนะคะ อย่างแรกก็คือ Facility ค่ะ ที่นี่มีสนามไดกอล์ฟอยู่บน campus ค่ะ แล้วก็สนามออกรอบห่างจาก campus เพียงแค่ สิบ นาทีค่ะ อย่างที่ สอง คือสังคมค่ะ ไม่ว่าจะเพื่อนโค้ชหรือคุณครู ทุกคนพร้อมที่จะอยู่ข้างเราและสนับสนุนเราไม่ว่าเรื่องอะไรค่ะ ส่วนเรื่องที่ สาม อิงว่าสำคัญมากเลยค่ะ ก็คือเรื่อง support ทางด้านการเรียนควบคู่กับการเล่นกีฬาค่ะ อิงไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องเรียนเวลาอิงไปแข่งข้างนอกเลยค่ะ ผลงานที่ผ่านมานะคะ มีที่ หนึ่ง รายการ The Optimist International Junior Golf Championship ในปี สองพันสิบแปด ค่ะ ได้รางวัล Waikato Junior Golfer of the Year ในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ แล้วก็โรงเรียนนะคะได้ที่ หนึ่ง รายการ Waikato Secondary School Intercollegiate Championship ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง ค่ะ ส่วนในปีนี้นะคะ อิงรับหน้าที่เป็นกัปตันของกีฬากอล์ฟแล้วก็ Sport Prefect หรือประธานกีฬาของโรงเรียนเซนต์ปีเตอร์ในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ส่วนปีหน้านะคะได้รับทุน Fulbright Scholarship ของมหาลัย University of North Carolina at Chapel Hill ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะค่ะ